โอ้ ยิงไม่โดนเลยฮะ <laughs> เฮ้ย ตาย วิธีทำ quest Rebel เวลร้อยทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผม เอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆชาว Ragnarok ฝากกดถูกใจให้คุณเอ็มหยุดหัวใจไว้ที่เกมด้วยนะคะ
ฝากช่องคุณเอ็มด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทำคลิปตะลุย dungeon เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ แต่แน่นอนฮะก็ต้องมีหน้ากากโอดินอย่างแน่นอนตัวนี้นะ ไม่งั้นถ้าเราไปลุยเดี่ยวน่าจะลำบากอยู่นะครับ แต่จริงๆก็จะมีคนลงเรื่อยๆเนาะ เราสามารถไปอยู่ที่หน้าดันแล้วก็รอคนที่จะพาลงได้นะครับ แล้วไม่ใช่แค่เลเวลหนึ่งร้อยนะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบก็มีเนาะ เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเขาต้องลงห้ารอบนะ โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกให้มาที่พรเทล่าก่อน พอมาพรเทล่าเนี่ยให้เราลงไปแล้ว quest ก่อนนะอันนี้ไปเลยนะครับ ผมก็ไล่ตั้งแต่พรเทล่าเลยนะ อ่าเตรียมคงเตรียมของให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมของแป๊บนึงนะอ่าแต่เราก็กดรับ quest นะครับ แล้วก็เลือก quest หนึ่งร้อยเนาะ กดโอเคไป กดโอเครับ quest แล้วก็กด close นะ กดตัวนี้ค้างไว้กด U ขึ้นมาดูนะครับ มันจะขึ้น น่าจะขึ้น quest แล้วเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับ Rebellion Go Go หนึ่งร้อยเนาะ ต้องกำจัดบอสนั่นแหละครับนะเดี๋ยวพาไปดูเนาะหนึ่งครั้งนะครับ วิธีก็ให้เราไปเมืองนักดาบนะครับ เราจะเดินไปจากตรงนี้เลยหรือจะ teleport ไปก็ได้นะครับ มาพอเราว่ามาที่นักดาบแล้วนะครับ ก็ให้เราไปตรงกลางเมืองเลยฮะ นี่มันจะมีจุดแดงๆตรงนี้นะครับ เป็น teleport warp เนาะ ให้เราเข้าในนี้แหละแล้วไปจัดการบอสในนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเนาะ ก็กด buff กดอะไรให้ครบเลยนะครับ แต่เข้าไปกดข้างในทีหนึ่งก็ได้นะ มาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราตั้งปาร์ตี้เนาะอ่าก็คือกด Alternate Z ขึ้นมานะ กดจัดการปาร์ตี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตี้นี้ลงดันไหวเดอร์นี่เป็นไง กลัวไม่ไหวไง ต้องบอกเขาว่าไหว ไม่ไหวบอกไหวนะ พอเราตั้งปาร์ตี้เสร็จกดโอเคครับ กดปิด มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สร้างรอยแยกมิตินะครับ ให้เรากดโอเคไปนะครับ อ่า กดโค้ดครับ ตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้ อย่าเพิ่งไปกดทำลายนะครับ ให้กดกากบาทปิดข้างบนไป คลิกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเลือกข้อที่สองฮะ บอกว่าเข้าสู่ dungeon นะครับ เขาจะ warp เราเข้าไปในดันแล้วนะ อ่า ทีนี้เราไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะผ่านหรือเปล่า ไอ้ตัวนี้ก็ปิดไปได้นะครับ มาเปิดเอฟเฟกต์ได้ยัง เฮ้ยเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับพอเรามาถึงนะมันจะมี เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก็คือมาบงมา buff อะไรให้พร้อมนะครับเสร็จแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับกด next ไปครับผม แล้วก็บอกว่าข้อแรกเลยครับต้องการฝึกไปอีกกดโอเคไปนะครับอ่าแล้วก็กด next ไปนะ แล้วก็อ่าโอเคไปนะครับกด close ครับผมนี่มันจะหายไปนะ เสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินมันจะมีกาบาทด้านขวาบนเห็นไหมฮะ ด้านขวาบนเมื่อกี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกๆให้เราไปนะก็คือทางที่เราจะไปแหละอ่ะก็คือเข้า warp ตรงนี้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วมาเราก็ลุยเลยนะลุยเลยนะฮะ อ่า ลุยเลยฮะ ปึ๊บ โอ้นี้อาจจะไม่ยากนี่ยังไม่ยากยังไม่ยาก อ่า ลากเลยดีกว่าลากเลยดีกว่าลากเลยดีกว่า <laughs> เอ้ยได้อยู่นะแต่แต่บอสไงน่าจะปัญหาคือบอสนะครับ มาเราก็ตี monster ให้หมดนะครับตีให้ monster ให้หมด มันจะขึ้นข้างบนเห็นไหมครับว่าเหลือกี่ตัวอะไรเงี้ยเราต้องตีให้หมดนะครับ นี่ปึ๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็ลงบันไดไปเนาะ ไม่แน่ใจด้านขวาเมื่อกี้มีหรือเปล่านะไม่ได้เดินไปดูนะไม่ไปลงไปทีละอย่างละ อืม คือถ้าเกิดเราใส่หน้ากากโอดินมาเราจะลุยง่ายมากขึ้นนะครับหรือคือใส่มอนทุกตัวได้หมดอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าไม่เอามาเนี่ยอาจจะตายได้อยู่เนาะ นี่ผมใส่เลยนะ นี่ตัวนี้ก็ใส่เลย ถ้าเกิดเราเป็นสายยิงก็ค่อยๆยิงไปนะครับ เหลืออีกสามสิบเอ็ดตัวนะ ลุยไปครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้ยังสบายๆอยู่นะผมว่า ได้แหละแต่บอสน่าจะ ต้องระวังหน่อยฮะ บอสน่าจะมีปัญหา อ่ะออกด้านขวา เหมือนมันจะอยู่ด้านขวาปะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเหลืออีกสิบเก้าตัว เอ๊ะตรงไหนบ่าแป๊บนึงนะฮะอ๋อนี่นี่ด้านขวาบน ป้าบโอ้โหเลือดไหลเร็วเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามีหน้ากากดินได้ตายเลยนะอ่ะแล้วเขาเข้า warp ด้านขวาครับตรงนี้เลย พอเข้า warp มาก็ลุยต่อเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วก็ลุยต่อนะไป ปึ๊บ ก็คือมันจะบอกว่า monster เราตีตายหมดหรือยังนะครับก็ต้องตีให้ตายให้หมดนะไม่งั้นมันก็จะไม่ผ่านไปห้องต่อไปนะครับ อืม โอเคลุยต่อ เก็บโอลีด้วยนะฮะ <laughs> นี่งกงกงกไปต่อครับผม ด้านขวามั้ง เอ้ยแต่ก่อนมีตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ผมจำผิด อ๋อนี่นี่ ป้าบ อ่ะลุยต่อนะ เสื้อใส่แม่มด ใส่แม่มดกันไว้ก่อนฮะ แม่แม่มดก็อีวิลฮะ อีวิลรุดก็ได้ครับ การ์ดนะ เพราะว่าบางทีมันน่าจะมีตัวไล่เวทใส่เราอยู่นะ ไล่เวทพวกโซแดงพวกอะไรเงี้ย ยังไงก็ใส่เสื้อแม่มดไว้ก่อนเนาะ โอเค ผมลืมบอกไปฮะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ตอนต้น ตอนต้นคลิปก็แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เมื่อกี้เข้าวาร์ปนะครับ เข้าวาร์ปข้างล่างต่อเลยเนาะ อ่า อุ้ย โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตัวนี้ยากฮะ ตรงนี้ยากเพราะว่ามันยิงไกลนะ เดี๋ยว หลายตัวด้วยเราจะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ตายอยู่นะน่ะ โอ้โห ตายอยู่ฮะ สงสัยต้องไล่ทีละตัวป่ะ โอ้ หรือไม่ก็ต้องยิงเอานะ โอ้ แรงมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ เราค่อยๆยิงทีละตัว ไม่แน่ใจว่ายิงไกลๆได้ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองบัฟใหม่แล้วกันนะ เอาใหม่ อ่ะ ทีนี้ผมจะลองแบบยิงไกลดูนะ ผมเอากดทุกอย่างนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อที่จะเพิ่ม เอฟ พี ดี เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะฮะ ลองดูว่าจะยิงไกลไหวไหมหรือเปล่าครับ อ่า น่าจะยิงไกลไหวได้นะ ลองดูก่อนนะ ไม่รู้ว่ายิงสุดจอได้หรือเปล่านะครับ อ่า แต่ผมเอา เอฟ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะยิงไม่ไหวนะครับ ได้ไหม เออ ยิงไกลเอาก็ได้ทีละตัว ยิงไกลทีละตัวเอา อีกตัวหนึ่งไปไหนละ แต่จริงถ้ามันไล่ทีละตัวไม่เราเราเข้าไปลุยก็ได้นะ อืม เราเข้าไปใส่เขาก็ได้ฮะ โหต้องปั๊มด้วยปั๊มสู้อ่ะ ตอนนี้ เอ พี ดี ผมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วไง เริ่มช้าแล้วนะฮะ จริงๆเราเข้าไปก็ได้ถ้ามันตัวเดียวโอ้โห มันมี skill สะท้อนหรือเปล่าวะ ใช่ไหมฮะ เหมือนเหมือนเขาจะมี skill สะท้อนนะ อืม เอ พี ดี เป็นร้อยเก้าสิบสามก่อนนะ ไป ต่อนะ มีอยู่แถวเนี้ยผมเห็น เดี๋ยวต้องยิงสุดจอนะครับ อืม อ่ะ ถ้าเออได้ครับ ทีละตัวแล้วยิงยิงไกลเอาวะ ทันอยู่นะ อ่า ยิงทีละตัวเอาครับ จุดเลือดก็ทันนะ แต่ขอให้ดัน เอ พี ดี เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ไม่งั้นน่าจะไม่ทัน เห็นไหมทันนะ ผมก็ไม่ได้ปั๊มนะ อันนี้ไม่ได้ปั๊มเลยนะ แสดงว่าไหวอยู่ถ้าเกิดเรา ถ้าเรา เอ พี ดี สูงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นสายยิงนะ ไม่ใช่สายยิงคีนะครับ ก็ได้อยู่นะ โอเค เก็บไป โอ้ โอ้ ตัวนี้ยากอยู่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ตัวนี้ ตัวนี้เรายิงสดสู้ไม่ได้แน่เลยอะยิงไม่โดนเลยฮะ <laughs> สงสัยต้องมุดเข้าไป ลองดูนะ เฮ้ย ตาย โอ้ยิงสู้เลยอ่ะโอ้ย ต้องปั๊มสู้เลยฮะไหวปะเนี่ย โอ้ตัวจะตายอ่ะถือว่าผ่านแล้วก็ยากอยู่นะ ยากอยู่ฮะยากอยู่ฮะผมว่า โอ้ลำบากเหมือนกันนะ โอ้ เอ พี ดี ต่ำแล้ว เอ พี ต่ำแล้ว โอเคอ่ะถ้าทีละตัวไหวอยู่นะ ทีละตัวน่าจะไหวอยู่นะตอนนี้ เอ พี ดี แค่ร้อยโอ้ก็ร้อยเก้าสามอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป โอเค ผมว่าน่าจะลำบากนักธนูไก่ตัวนี้แหละนะ ตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ อืม โอ้ เอ พี ดี ต่ำแล้ว เอ พี ดี ต่ำแล้ว หมุนเลยหมุนเลยตัวนี้ไม่มีสะท้อนมั้ง มีปะ อ่ะหมุนเลยนะตัวเดียวก็หมุนได้ฮะ อ่า แต่ว่าตัวเดียวหมุนได้นะผมก็ยังไม่ได้มานะก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยดูด้วยฮะว่าคือเคยมาแต่เป็นอาชีพอื่นนะ เรามาเป็น Crusader เป็น Knight อะไรเงี้ยครับ มากับเพื่อนๆนะอันนี้มาเป็นมือปืนมาเดี่ยวไม่เคยมาเหมือนกันอ่ะเหลือมอนอีกยี่สิบห้าตัวนะครับผม ปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ อืม ไปต่อ มีปะ ไปลุย อืม อ่ะยิงยิงเดียวยิงเลยแล้วกัน โอเคเหลืออีกหกตัวไหนวะหกตัว อ่าอยู่ไหนนะ นี่นี่ ป้าป้าแสดงว่ายากตรงนักธนูเมื่อกี้ตัวหนึ่งครับต้องยิงแล้วปั๊มเอาต้องยิง เอฟ ดี แล้วก็สามแล้วปั๊มเอายกเว้นเพื่อนๆจะมากับสายคีน่าจะง่ายอยู่ฮะเมื่อกี้ผมตายไปเลยฮะเรียบร้อยสองสามรอบ <laughs> ตรงนี้แหละ เหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนนี่ปะ นั่นไงได้ยินเสียงอยู่นั่น ตายแล้วนะครับ จะมีประตูข้างบนนี้ อ๋อด้านขวาหนึ่งเนี่ยครับไป นี่เข้าวาร์ปตรงนี้เลยครับ มา ป้าบป้าบ ลุยต่อ มาแล้วมาแล้วกลุ่มใหญ่มาแล้วกลุ่มใหญ่มาแล้ว กลุ่มใหญ่มาแล้วโอ้โหโอ้โหมันจะโดนสายฟ้าตายแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยสายฟ้ามาแล้วนะ ว่าสายฟ้าเราผมไม่ได้เอาตัวสายฟ้ามานะเสื้อ จริงๆตรงนี้ถ้าเกิดปลอดภัยก็ต้องเอาเสื้อสายฟ้ามาเนาะ โดนเก้าพันเห็นไหมฮะต้องปั๊มช่วยกันมั้ง โอ้โห โอเค เกือบตายนะ ไปต่อ อืม ออกด้านขวาก่อนแล้วกัน สายยิงเต็มแล้วนะเนี่ย ถ้าเรามากับคนที่เป็นสายยิงอาจจะได้เปรียบนะครับก็คือไม่ต้องเข้าไปชนนะ ยิงง่ายๆเลยเนาะ อืม เห็นไหมดูดินี่ขนาดผมไม่ได้เป็นสายยิงนะลองยิงดู <laughs> แป๊บเดียววอยก็ตายแล้วนะบอกเลยว่าสายยิงก็ได้เปรียบนะ หรือถ้ามาพร้อมๆกันก็สบายครับผม อืม เห็นปะ ยิงเอาเลยฮะ ยิงเอาเลยสบายๆอืม นี่จบๆไปนะยิงจบๆไป หมดยัง แล้วก็เหลืออยู่ด้านขวา นี่ไง เออโหเต็มเลยนะถ้ามันไล่พร้อมกันลงไปนอนแล้วเนี่ยต้องรีบฆ่านะ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ ปุ๊บปุ๊บ โอเคเหลืออีก แปดตัว โอ้ ลำบากเหมือนกันนะ เนี่ยสายฟ้าเต็มเลยอ่ะโอ้ เกือบเกือบอย่าอย่าไล่สายฟ้านะอย่าไล่สายฟ้านะเอ้ย ต้องใส่เสื้อสายฟ้านะตรงนี้เอาง่ายๆห้องนี้ใส่เสื้อสายฟ้าดีกว่าครับ ก็คือเสื้อใส่การ์ดโดเคบิเนาะอ่ะเสร็จแล้วเข้าวัดตรงนี้ครับ มาทีนี้เราก็ เดินเอ๊ะ อ๋อตี monster ให้หมดก่อน อ่ะตีต่อครับผมไป ปึ๊บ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  ยาวไปยาวไป เออเหลือสองตัว โอเคแสดงว่าห้องเมื่อกี้ใส่เสื้อ เอ่อโดเคบิมานะครับเป็นการ์ดโดเคบิเนาะว่าอ๋อบอสออกเลยเหรออ๋อไม่มีหนอนเหรอผมนึกว่าจะมีหนอนนะ อ๋อบอสเลยเหรอโอ้โหสู้ได้ไหมเนี่ยตีไม่เข้าเลยฮะ บอสมันต้องเป็นธาตุอะไรอะ บอสเป็น shadow หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไล่เวทออกมาก่อน โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผม ขอเปลี่ยน เท่ากันเลยอะยิงเท่ากันเลย โอ้แสดงว่าสายยิงได้เลยนะเนี่ยถ้าเพื่อนๆมากับสายยิงอ่ะเพราะว่าสายยิงเขายิงยิงกับคนละมุมเนี่ยบอสแทบจะไม่กระดิกเลยฮะนี่ขนาดผมไม่ใช่สายยิงนะ บอสก็ไม่กระดิกเหมือนกันนะดูดิไม่ถึงตัวผมเลยนะ อืม ดังนั้นเนี่ยสายยิงน่าจะได้เปรียบเนาะ โอ้โหลำบากเลย <laughs> ผมเนี่ยแหละลำบากเลยนะโอ้ อ่ะยิงทิ้งไปแล้วกัน มาละ เอ พี ดี ผมร่วงละ สายฟ้าจริงๆด้วย เฮียงั้นเราเอาเป็นเอาสายฟ้ามาดีกว่า ไป โอ้มันฮิวฮิวเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนลูกธนูอีกแล้ว ลองอีกรอบนึงสิ เอออันนี้พันห้า เท่ากันนะลูกธนูเท่ากัน เท่ากัน ไปยิงเอาแล้วกันโอ้โหน่าจะนานครับผมผมว่าแนะนำเพื่อนๆมากับคนที่เขาเล่นดีกว่านะครับเนาะ อืม อันนี้ผมใส่สายฟ้าแล้วไม่เป็นไร น่าจะไม่ไม่โดนไม่แรงนะครับ ตีต้องนานยังไม่ถึงครึ่งแต่ว่าข้อดีของคนที่เขาเป็นสายยิงอ่ะเขาก็ยิงยืนเฉยๆเนาะช่วยช่วยกันยิงสักสองตัวสามตัวก็ผมว่าก็น่าจะตายแล้วนะ เดี๋ยวลองสักดูดิเนี่ยมันมีสะท้อนป่ะ อืม เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรายิงแบบนี้เราจะไหวไหมอันไหนดีกว่ากัน อันนี้ดีกว่ากัน เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะ ดู ลองดูลองดูนะครับ มาไม่เป็นไรเราใส่กันกันเวทอันนี้อยู่แล้ว เออเหมือนอันนี้เร็วกว่านะ ไม่เป็นไรยาวไปนะฮะยาวไป เตรียมอย่างเดียวคือเตรียมปั๊มมาถ้าไม่ไหวก็ปั๊มเอา <laughs> ใส่เสื้อโดเคบีเนาะใส่เสื้อโดเคบีนะครับ ก็คนคนที่เขาเป็นสายยิงก็จบได้อยู่แล้วครับ ยืนยิงเอาเนาะส่วนเราสายไฟแดนก็ยืนเหมือนกันครับยืนชนเลย เอาให้มันรู้กันแล้วรู้รอดกันไปเลยนะครับ อะไรหมดก็ปั๊มเอาเนาะแต่นี้ผมยังไม่ได้ปั๊มเลยนะ
A few moments later.
ตุ้มตุ้มตุ้ม ไกลความเป็นจริงแล้ว ไกลความเป็นจริงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแต่สายยิงก็น่าจะนานเหมือนกันไหม ใช่ไหมแต่อาจจะเร็วกว่าเราหน่อยนะอาจจะเร็วกว่าเราหน่อย ผมว่ามาเถอะอย่างน้อยก็สัก ถ้าสักสามสี่คนสบายเลยตัวยิงสัก ตัวยิงสักสองตัวนะครับภาพไหมอันนี้มาโคค้างนะ <laughs> ไอ้ที่ยืนยิงไม่ใช่โชว์อะไรนะมาโคค้างครับผมไป โอเค อ่ะพอเราผ่านแล้วก็เรามากดตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะมีของให้เราเก็บเนาะ โอเคนะฮะเก็บ เอ พี ผมหมดเดี๋ยวนะ โอเค นี่เป็นไงโอ้ยของน้อยเหลือเกิน ไม่ค่อยคุ้มเลยไปวนดันที่นี่จริงมันวนต่อได้นะครับ แต่เราให้เราออกด้านด้านตรงด้านนี้ด้านซ้ายนะ อ่าขึ้นมาตรงนี้เลยฮะ แล้วก็เข้าวาร์ปตรงนี้ครับฟึบ อ่าตรงนี้ตรงนี้เราทำ quest ผ่านแล้วจบแล้วครับไปส่ง quest ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะวนต่อแบบว่าเออเผื่อจะเอาของกล่องเมื่อกี้ถ้าใครแบบจบบอสไวจัดๆนะครับลองดูก็ได้ว่ามันคุ้มหรือเปล่าเนาะมันจะวนได้ไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับจะวนกี่รอบก็ได้ นะแต่ถ้าเกิดใครไม่วนแล้วนะครับให้มากดคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะคลิกปุ๊บกด next นะครับ อ่าแล้วก็บอกว่าสำหรับ สำหรับครั้งนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะโอเคไปนะครับแล้วก็กดโค้ดไปฮะอ่าเราก็ถูกดีดออกไปนอกเมืองแล้วนะนอกดันเนาะ อ่าแล้วก็กดตรงนี้ครับทำลาย dungeon โอเคไปเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันดูที่เมืองพอนเทล่าดูนะครับไป มาผมก็ส่ง quest แล้วนะคลิกคุย quest แล้วก็เวลร้อยนะครับโอเคกดเลือกเป็นส่ง quest กดโอเคครั้งครับนี่เราได้มาแล้วนะครับคราวนี้เราจะได้เจ้าตัวใบนี้มาครับนี่ ticket ตัวนี้หนึ่งใบนะฮะเป็นตัวตั๋วเอาไปแลกของได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะเดี๋ยวตัดแยกดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับถ้าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีครับ